บูธ Honda ครับ มีรถรุ่นใหม่ที่กำลังจะมา แล้วก็อุบราคาไว้ด้วยนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นราคาประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นไง แล้วก็ตัว CRV eHEV Hunt นะครับ จะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูในบูธ Honda กันดีกว่าครับ ในบูธ Honda บอกเลยครับ มีครบทุกรุ่นที่คุณอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ City Civic นะครับ HRV WRV นะครับ มีครบ แล้วก็อันนี้ครับเป็น HRV Hunt มันจะมีอยู่ 2 รุ่นคือ HRV Hunt กับ CRV Hunt นะครับ Hunt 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 นี่นะครับ มันสวยนะ มันดูมีความแบบ มันตัดทองนี่จะเป็นทองดำนะครับ นี่ จะเป็นทองออกทองแบบเข้มๆหน่อย ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่สีไฟหรือว่าเป็นตัวแบบนี้จริงๆนี่เป็นทองอ่อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ภายในเนี่ยปรับปรุงได้หลายอย่าง ด้านข้างนะครับ แม็กก็ขนาดไซส์เล็กลงมานิดนึงนะครับ ไม่ได้เหมือนตัวเขาเรียกว่าตัวท็อปสักเท่าไหร่อันนี้แม็ก18นะครับ แต่โดยรวมว่าสวยดีแล้วนะครับโนฮันเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็รุ่นนี้ดีกว่า อันนี้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ จองสิทธิ์รับฟรีครับ บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 20,000 บาทสำหรับตัว Honda คันนี้นะครับ Honda Step Wagon Spada นะครับ อันนี้บอกเลยครับราคาเขาอุบไว้อยู่ที่ประมาณ1 ล้าน 1 ล้าน 7 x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  นะครับ ก็ด้านหลังเบาะพับได้ค่อนข้างแบบหลากหลายนะครับ ข้างในนั่งได้ 7 ที่นั่งนะครับ เบาะพับได้เยอะแยะหลากหลายรูปแบบจัดๆนะครับ มีในส่วนของตัวถาดให้มีตัวชาร์จไฟให้นะครับ เบาะยกขาตรงนี้ได้นั่งให้สบายนะครับ ก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ บอกเลยครับใครที่ซื้อจองวันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกได้บัตรเติมน้ำมัน 20,000 บาท และกล้องติดรถยนต์หน้าหลังด้วยนะครับ เมื่อจองสิทธิ์ตั้งแต่ 28 จนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับ ไปดูกันได้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้าอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็ในบูธนะครับยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันอีกบ้าง อันนี้ตัวท็อปจัดบัตร19 ครับ จะไม่แต่จะเหมือนตัวฮันน่ะ มันจะมีความ drop ลงมาบ้างนะครับ ใส่ชุดแต่งเพิ่มขึ้นไป แต่ว่าเป็นแม็ก19 เป็นแม็ก18 นะครับ อันนี้จะมี HRV eHEV CRV eHEV อันนี้คือตัวปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นตัว HEV ตัวเริ่มต้นนะครับ ไม่ใช่ฮันนะ ถ้าฮันจะมีทองนิดๆหน่อยๆนะครับ เบอร์รวมก็ดูเท่ดูสวยดีอยู่แล้วนะครับ มาดูตัวอื่นต่อนะครับ มา HRV โอ้โหนี้คนลุมเยอะเหมือนกัน เด็กเล่นสนุกสนานเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ Honda Civic The Exciting Hybrid นะครับ เดิมม้วนเดิมๆอ่ะมัน ประหยัดมากเลยนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลองขับแล้วรู้สึกว่าเดิมๆ clean clean plain plain ไม่ต้องมีอะไรมากมายแต่ ขับสนุกนะครับ ประหยัดด้วย อีกหนึ่งรุ่นที่เขายังมีอยู่นะใครบอกว่า Honda ไม่มีรถไฟฟ้านี่เลยครับ EN1 อันนี้บอกเลยช่วงล่างดีจัด ช่วงล่างดีดีอ่ะดีเลยนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จจะอยู่ด้านหน้านะครับ ต้องเปิดตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เนี่ยเขาต้องเปิดจากด้านในแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จไฟออกมานะครับ จะชาร์จไฟอยู่ด้านหน้านะครับ แม็กก็จะเป็นลายคือ หลายคนอาจจะคิดว่ามันจะคล้ายๆกับตัว HRV แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ช่วงล่างแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าหน้าตามีความละม้ายคล้ายกัน แต่ว่าใช้อุปกรณ์อะไรด้วยกัน แทบจะไม่ได้เลยนะครับคันนี้ราคา 1,199,000 บาทครับสำหรับ รถไฟฟ้า EN1 นะครับ ส่วนพี่ใหญ่มีความฮารุฮารา Honda Accord e:HEV RS ครับคันนี้ท็อปสุดเลยนะครับ มีความยาว มีความเตี้ย มีความเท่ มีความสปอร์ตนะครับ จัดเข้าไปเลยครับแม็ก 18 ดูเหมือน ใส่แม็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าด้วยตัวรถมันค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างเตี้ยลงมานะครับทำให้ดูแล้ว เท่ดี ประหยัด เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ประหยัดบอกเลยนะ ประหยัดจริงๆนะครับ นี่ แล้วก็ Civic คันนี้ เป็นไง อันนี้มันดูเท่ๆมาตั้งแต่ออกจากโรงงานแล้วนะ ดูวัยรุ่นเลย RS เลยครับ จัดไปให้นะครับ Honda Civic e:HEV RS นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ บูธ รถยนต์ Honda นะครับ ก็คือไอ้ไม้เห็นอีกหนึ่งรุ่นอ่ะ City Hatchback อันนี้ตอนนี้กระแสวัยรุ่นชอบเลย Hatchback นะครับ ทั้ง Hatchback กับไม่ Hatchback นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ มาได้ครับที่บูธ Honda ในงาน Motor Expo ครับ
สวัสดีค่ะสำหรับงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะคะ Honda มาในแนวคิด Spark Your Ambition ค่ะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การแสดงรถยนต์นะคะ แต่เราต้องการนะคะนำเสนอแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ชีวิตในรูปแบบต่างๆ ในพื้นที่นี้นะคะ ผ่านการจัดแสดงเป็นโซนต่างๆ ค่ะ ได้แก่โซน Trail ที่เน้นในเรื่องของการ outdoor นะคะแล้วก็จะมีโซนของเป็น City Lifestyle ค่ะ แบบ Sport Lifestyle นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโซนค่ะก็คือ Urban Modern Zone ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็เพื่อจะได้นะคะมาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็เลือกรถที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองค่ะ และในครั้งนี้นะคะ เรามีไฮไลท์หลักเปิดตัว 4 โมเดลนะคะแล้วก็มี Pre-booking ด้วยค่ะ และอีกทั้งนะคะยังมี Honda Pro Oh My Good Plus นะคะที่เป็นโปรแรงส่งท้ายปีค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจากไฮไลท์แรกนะคะ ซึ่งเป็น Honda e:HEV The Exciting Hybrid Line Up ค่ะ Honda CR-V e:HEV ใหม่นะคะ ในครั้งนี้เรามาพร้อม e:HEV ทั้ง Line Up เลยนะคะ เป็น Full Hybrid 100%ค่ะ แล้วก็นะคะในครั้งนี้เรามีการเปิดตัวรุ่นเริ่มต้นนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ 1,399,000 บาท และสำหรับรุ่นอื่นๆนะคะ ก็ยังมีการ up look นะคะ เพิ่มฟีเจอร์ให้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ให้ทุกคนเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นค่ะ ไฮไลท์ต่อมานะคะ เป็นในส่วนของ The Hunt Series นะคะ ซึ่งเป็นการนำเอา SUV นะคะ รุ่นที่เป็นยอดฮิตเลยก็ว่าได้ทั้ง HRV แล้วก็ CRV ค่ะ เอามาตกแต่งในสไตล์ Hunt นะคะ ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครสำหรับคนที่รักการ outdoor adventure ค่ะ ไฮไลท์ที่ 3 นะคะ จะเป็นในส่วนของ City The Black Outshine ค่ะ ซึ่งเราได้นำรถ City นะคะ มาตกแต่งในรุ่นพิเศษนะคะ เน้นโทนเป็นสีดำนะคะ เพื่อให้ดูสปอร์ตแล้วก็เท่มากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะไฮไลท์ที่ 4 เป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เลยนะคะ เราได้นะคะเปิด Pre-Booking ในส่วนของ Step Wagon e:HEV Spada นะคะ ซึ่งเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งยอดนิยมนะคะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นไฮไลท์หลักในส่วนการที่เราเปิดตัวโมเดลนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะเรายังมีline up อื่นๆนะคะที่ fulfill ทุก segment เลย รวมถึงแบตเตอรี่ EV Honda EN1 ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญค่ะ Honda Pro Oh My Good Plus นะคะ ซึ่งเป็นโปรแรงส่งท้ายปีนะคะ ลูกค้าสามารถรับสิทธิพิเศษสูงสุดถึง 85,000 บาทนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะคะ และที่สำคัญเลยอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ มาพร้อมกับHonda Exclusive Care 5 ปี ที่จะดูแลคุณในส่วนของบริการยาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็นะคะศูนย์บริการที่ครอบคลุม 222 แห่งทั่วประเทศด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอเชิญชวนนะคะ ให้ลูกค้าที่สนใจมาเยี่ยมชมที่บูธ Honda นะคะ หรือที่โชว์รูม 222 แห่งทั่วประเทศค่ะ และติดตามได้ที่ช่องทางโซเชียลมีเดีย Honda Thailand ได้ทุกช่องทางค่ะ